ก็วันนี้เป็นวันที่น่ายินดีอย่างที่บอกไปแล้วนะเป็นวันแสดงความยินดีกับนักกีฬากองทัพนักกีฬาที่ไปแข่งขันมาในช่วงที่ผ่านมาในกีฬาซีเกมส์นะ แล้วเราก็มีสถิตินะ ได้ชนะสูงขึ้นได้เหรียญมากขึ้นเป็นอันดับที่สองทั้งสองประเภทใช่ไหม ทั้งสองประเภทใช่ไหมล่ะทั้งกีฬาปกติและกีฬาพารา นะพาราเกมส์ ก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกคนกันแล้วกันเพราะนี่คือชื่อเสียงของเรานั่นคือความเข้มแข็งของเรา นะเขาต้องต่อสู้ในสนามแข่งขันด้วยความมานะและบากบั่นจนมีผลสำเร็จ ก็มีคำที่ผมชอบคือสู้สุดใจของนักกีฬาคำนี้เป็นคำที่ มันจะต้องอะไรล่ะ เป็นพลังนะของ ทีมนักกีฬาแล้วก็ของ ผู้ควบคุมโค้ชอะไรต่างๆแล้วแต่ผู้สนับสนุนอะไรก็แต่นะที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ทำอะไรก็ตามทำให้ดีที่สุดนะครับแต่ผลออกมามันจะได้ยังไงเราก็นำมา พินิจพิจารณาว่าเราจะทำให้มันดีขึ้นได้อย่างไรในโอกาสต่อไปสำหรับครั้งนี้ก็คุยกับท่านเลขาบอกว่าเดี๋ยวก็จะกลับไปเตรียมตัวอีกแล้วเดือนกันยาใช่ไหม ท่านรัฐมนตรี เขาได้แข่งที่ไหนนะ หางโจวหางโจว นะก็ให้ให้ขอให้บรรดาสื่อแล้วก็พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านช่วยกันติดตามแล้วกันกีฬาครั้งต่อไปที่หางโจวนะครับพวกนี้ก็พักกลับมาก็ได้พักนิดหน่อยเองก็ต้องฝึกซ้อมต่ออะไรต่อ นะกีฬานั้นถือว่าเป็นทูตทางวัฒนธรรมเป็นทูตกีฬาซึ่งเราก็ไปรู้จักมักจีกับนักกีฬา ตอนแข่งก็อาจจะต้องแข่งกันเต็มที่หน่อยพอเลิกแข่งมันก็เพื่อนกันนะพี่น้องกันทั้งนั้นแหละรู้จักกันหมดอะนะ กีฬาคือ เป็นสิ่งที่เชื่อมความรักความสามัคคีไปด้วยกันนะครับผมเองก็ชอบดูชอบเล่นในบางอย่าง เล่นเป็นกันหมดอะแต่ก็ไม่เก่งสักอย่างมั้งไม่รู้สิ ใช่ไหม เรื่องนี้ร้อยก็สอนมากีฬาทุกประเภท นะก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสมากนักในเวลาในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้นะครับ